สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ การเรียนรู้สื่อออนไลน์ ดิจิทัลชุมชนของสำนักงานกศน.จังหวัดสุพรรณบุรี วันนี้นะครับเราจะมานำเสนอในเรื่องของการขาย และการนำเสนอสินค้า ผ่านช่องทางออนไลน์นะครับว่าวันนี้เราจะมีขั้นตอน วิธีการทำให้สินค้านะครับมีความน่าสนใจ และสามารถที่จะขายได้ ในตลาดออนไลน์ ซึ่งมีมากมายในปัจจุบันนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับต้องเริ่มต้นได้เรื่องของเทรนด์นะครับดิจิตอลในปี 2020 หรือปีพุทธศักราช 2563 ซะก่อนนะครับจากการสำรวจนะครับในประเทศไทยเนี่ย จากมูลนิธิ พัฒนางานผู้สูงอายุนะครับพบว่าในปี 2018 เนี่ยนะครับปริมาณของ เด็กและเยาวชนเนี่ยนะครับ เริ่มลดน้อยลง นะครับ แล้วก็จะมีส่วนของผู้ที่สูงอายุคือผู้ที่มีอายุมากกว่า 60 ปีขึ้นไปเนี่ย มีจำนวนที่เพิ่มมากขึ้นในทุกๆปีนะครับ เริ่มตั้งแต่ปี 2018 นะครับเป็นต้นมานะครับก็จะมีผู้สูงอายุ ที่มีปริมาณเพิ่มมากขึ้นเพราะฉะนั้นในการค้าขายออนไลน์นะครับในเทรนด์ในปัจจุบันเนี่ยนะครับ การ ค้าขายสินค้าที่เกี่ยวข้องกับผู้สูงอายุนะครับก็จะเป็น สินค้าที่ค่อนข้างที่จะ มีอนาคตที่สดใส สามารถที่จะ นำไปจำหน่ายได้โดยมีกลุ่มเป้าหมายที่มีเยอะนะครับในปัจจุบันในประเทศไทยของเรานะครับ ต่อมาเรามาพูดถึงสื่อต่างๆนะครับ ที่เราใช้ในการค้าขายออนไลน์ ซึ่งหลักๆนะครับก็จะมีอยู่ 4 ประเภทด้วยกันประเภทแรก ก็คือบทความนะครับหรือข้อเขียนต่างๆซึ่งสิ่งเหล่านี้อาจจะอยู่ในเว็บไซต์ต่างๆนะครับหรือว่าในนิตยสารวารสารประชาสัมพันธ์นะครับในการค้าขายนะครับ สื่ออีกประเภทหนึ่งนะครับที่ใช้ในการค้าขายก็คือสื่อประเภทเสียง นะครับไม่ว่าจะเป็นเพลงต่างๆข้อความเสียง วิทยุออนไลน์หรือว่าวิทยุชุมชนก็ได้นะครับที่ใช้ในการค้าขายออนไลน์ที่มาในรูปของเสียงนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือ ประเภทคลิปเป็นรูปภาพนะครับเป็นคลิปข่าวเป็นโฆษณาที่มองเห็นเป็นรูปภาพ ทั้งในทีวี ใน YouTube นะครับอันนี้ก็เป็น สื่ออีกประเภทหนึ่งนะครับที่จะทำให้ เราใช้นะครับในการค้าขายออนไลน์นะครับแล้วก็สื่อประเภทสุดท้ายก็คือเป็นรูป ในรูปแบบของรูปถ่ายนะครับเป็นโปสเตอร์เป็นกราฟิกต่างๆนะครับ ซึ่งนิยมใช้ในโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับหรือว่าอย่างเช่นใน Facebook ที่เราเห็นอยู่เป็นประจำนะครับอันนี้คือ4สื่อหลักๆนะครับที่ เราจะใช้สื่อสารในการประชาสัมพันธ์สินค้าของเรานะครับในการค้าขายออนไลน์ เรามาพูดถึงการเตรียมตัวเบื้องต้นนะครับสำหรับ ในการเตรียมตัวก่อนการค้าขายออนไลน์ ซึ่งรูปภาพภาพถ่ายของสินค้าหรือว่าผลิตภัณฑ์ที่เราต้องการที่จะนำไปจำหน่าย ก็มีความสำคัญ เพราะฉะนั้น เทคนิคนะครับในการถ่ายรูปที่ทำให้ผลิตภัณฑ์หรือสินค้ามีความน่าสนใจ ก็จะมีส่วนช่วยให้ เราสามารถขายสินค้าได้ นะครับ ซึ่ง เทคนิคนี้เราสามารถที่จะใช้โทรศัพท์ของเราเองนะครับที่เรามีอยู่นะครับง่ายๆถ่าย เพื่อที่ทำให้สินค้าดูโดดเด่นแล้วก็มีความน่าซื้อน่าสนใจ มีวิธีการอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราลองมาทดลองถ่ายรูป กันว่าการที่ทำให้สินค้าน่าสนใจเนี่ยมันมีวิธีการถ่ายอย่างไร เดี๋ยวลองถ่ายดูครับ ขั้นตอนแรกนะครับเราก็หยิบโทรศัพท์ของเราขึ้นมานะครับ มาที่กล้องถ่ายรูปนะครับที่มีอยู่ในโทรศัพท์ของเรานะครับคลิกเปิดกล้องถ่ายรูปนะครับ เล็งไว้ที่วัตถุนะครับที่ต้องการที่จะถ่ายภาพ ใน ภาพแรกเนี่ยผมจะลองทดลองถ่ายภาพหน้าชัดหลังเบลอก่อนนะครับเพื่อให้สินค้าที่อยู่ด้านหน้าเนี่ยมีความโดดเด่นนะครับ ก็เอาโทรศัพท์เล็งไปที่วัตถุที่อยู่ด้านหน้านะครับแล้วเอานิ้วแตะเพื่อโฟกัสนะครับโฟกัสให้ภาพที่อยู่ด้านหน้ามีความคมชัดนะครับแล้วกดชัตเตอร์เลยครับ อันนี้ก็จะเป็น รูปแบบลักษณะที่ถ่ายหน้าชัด หลังเบลอนะครับหลังไม่ชัดนะครับ อีกลักษณะหนึ่งนะครับในการถ่ายสินค้านะครับ คือภาพหน้าไม่ชัดหลังชัดนะครับคือเป็นภาพชัดลึกนะครับชัดลึกก็ ให้นำโทรศัพท์เนี่ยเล็งไปที่วัตถุที่อยู่ด้านหลังนะครับเมื่อเล็งไปแล้วนะครับใช้นิ้วนะครับแตะเพื่อโฟกัสนะครับ จากนั้นเราก็ กดชัตเตอร์ครับ ภาพที่ออกมาก็จะเป็นลักษณะที่ ภาพที่อยู่ด้านหลังเนี่ยจะมีความคมชัดนะครับแล้วก็ด้านหน้าก็จะ ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเรามาดูภาพดูที่เราถ่ายเมื่อสักครู่นี้นะครับว่า มีลักษณะเป็นอย่างไรเห็นไหมครับ อันนี้คือ ภาพแรกนะครับที่เราถ่ายสินค้านะครับก็จะเป็นภาพที่ด้านหน้ามีความคมชัดนะครับแล้วก็ ด้านหลังจะมีความเบลอนะครับทำให้สินค้าของเราโดดเด่นนะครับอีกแบบหนึ่งก็คือภาพนี้ครับก็จะเป็นภาพที่ อยู่ด้านหลังเนี่ยมีความคมชัดกว่า ภาพที่อยู่ด้านหน้านะครับก็จะเป็น ภาพในลักษณะที่ ชัดลึกนะครับที่จะทำให้สินค้าเนี่ยดูมีความสนใจ ซึ่งเราสามารถที่จะนำไปใช้ในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ของเราได้นะครับนำไปถ่ายรูปผลิตภัณฑ์เพื่อจำหน่ายทางออนไลน์ได้นะครับ นอกจากการถ่ายภาพเบื้องต้นแล้ว นะครับ ภาพที่เรา ถ่ายจะมีความสนใจหรือน่าสนใจหรือไม่นั้นนะฮะ องค์ประกอบของภาพ หรือว่ามุมมองของภาพก็เป็นส่วนประกอบที่สำคัญเหมือนกัน จากภาพที่เห็นนะครับ จะมีมุมต่างๆของสินค้าหรือว่าผลิตภัณฑ์ มีมุมด้านข้าง มุมทะแยง หรือว่ามุมด้านบนนะครับ ก็จะเป็นส่วนให้ สินค้ามีความน่าสนใจ มุมไกล มุมกลางๆ หรือมุมใกล้ๆ ที่มองเห็นรายละเอียด ซึ่งตรงนี้นะครับก็ เป็นจุดสังเกตอีกอย่างหนึ่งว่า ถ้าเราต้องการจะสื่อสารให้สินค้าของเรามีความน่าสนใจ ควรจะมีการถ่ายแบบใดนำเสนอรูปภาพในลักษณะใด นะครับ มีแอปพลิเคชันหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็น แอปพลิเคชันที่ทุกคนสามารถที่จะนำไปใช้ได้ฟรีนะครับ เป็นแอปพลิเคชันใช้สำหรับแต่งภาพ ซึ่งจะทำให้ภาพถ่ายของเราเนี่ยมีความ สวยงามนะครับ แล้วก็มีสีสันที่น่าสนใจ สามารถเพิ่มเติมใส่ตัวหนังสือไปได้ ใส่ข้อความได้นะครับ เดี๋ยวเราลองมาทดลอง ดาวน์โหลด แล้วก็ทดลองใช้กัน แอปนี้ชื่อว่าแอปว่า Snapseed นะครับ เบื้องต้นนะครับให้เราหยิบโทรศัพท์มือถือของเราขึ้นมานะครับ สังเกตที่หน้าจอนะครับ จะมีไอคอนขึ้นคำว่า Play Store นะครับ ให้เราคลิกเข้าไปนะครับที่ Play Store เมื่อคลิกเข้าไปแล้วนะครับ ในแถบช่องบนสุดนะครับ จะมีแถบคำว่าค้นหาแอปและเกมนะครับ ให้เราคลิกเข้าไปเพื่อที่จะทำการค้นหาแอป Snapseed ให้พิมพ์คำว่า Snapseed นะครับ มีตัว S ตัว N ตัว A ตัว P S E E แล้วก็ D นะครับ กดค้นหาครับผม เมื่อเข้าในหน้าจอนี้นะครับ จะเจอคำว่าเจอแอป Snapseed นะครับ ก็ให้เรากดดาวน์โหลดไปนะครับ ในกรณีของผมดาวน์โหลดแล้วนะครับ มันจะขึ้นคำว่าเปิดนะครับ ท่านที่ยังไม่ได้ดาวน์โหลดนะครับ ให้คลิก ดาวน์โหลดครับ ใช้เวลาสักครู่หนึ่งนะครับ เมื่อดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Snapseed มาเรียบร้อยแล้วนะครับ หน้าตาของแอปพลิเคชัน Snapseed นะครับ ก็จะมาอยู่ที่หน้าจอเรานะครับ จะเป็นรูปคล้ายๆใบไม้ นะครับ วิธีการใช้นะครับ ให้เราคลิกไปที่แอป Snapseed ครับ คลิกเข้าไปนะครับ เราก็จะเจอเครื่องหมายบวกนะครับ ให้เราคลิกไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อ เลือกรูปภาพที่เราต้องการที่จะ แต่งภาพให้ดูสวยงาม สมมุตินะครับ ผมเลือกรูปนี้นะฮะที่ถ่ายไปเมื่อสักครู่นี้ เมื่อเลือกรูปเรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านล่างนะครับจะมีคำว่าเครื่องมือนะครับ ในเครื่องมือเนี่ยก็จะมี เครื่องมือมากมายหลากหลายให้เราได้ปรับแต่งภาพถ่ายให้สวยงามตามที่เราต้องการนะครับ เบื้องต้นนะครับ ผมจะมาที่เมนูปรับแต่งภาพ คลิกเข้าไปครับ เราสามารถที่จะ นิ้วเลื่อนซ้ายขวานะครับ หรือว่าขึ้นลงนะครับ เพื่อปรับความสว่าง ความอิ่มตัวของสี ความเข้มความจางของรูปภาพที่เราถ่ายภาพมา ให้ดูมีความน่าสนใจขึ้นได้นะครับ เราสามารถปรับได้เลยครับ เมื่อเรียบร้อยแล้วเรา พอใจแล้วนะครับ เราก็คลิกถูกด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นภาพที่เราต้องการ สมมติเราจะต้องการ เพิ่มข้อความลงไปในรูปภาพที่เราต้องการนะครับ ไปที่เครื่องมืออีกครั้งหนึ่งครับ เลื่อนไปด้านล่างจะเห็นคำว่าข้อความนะครับ คลิกเข้าไปครับ เห็นไหมฮะ ก็จะมีข้อความขึ้นมานะครับ มีหลายรูปแบบด้วยกันนะครับ เราสามารถปรับเปลี่ยนได้ จะเอาแบบไหนนะครับ มีหลายสไตล์นะครับ สมมุติผม แบบนี้นะครับ เราสามารถคลิก2ครั้งเพื่อเปลี่ยนข้อความได้ที่เราต้องการ สมมุติผมจะพิมพ์คำว่าขวดน้ำนะครับ ตกลงนะฮะก็จะเป็นข้อความขึ้นมานะครับ เมื่อเราเป็นที่พอใจแล้วนะครับ ให้คลิกถูกด้านล่าง เมื่อเราจะบันทึก ภาพนี้ลงในเครื่องของเรานะครับ มาที่ด้านล่างอีกเหมือนกันครับ ไปที่ส่งออก แล้วคลิกไปที่บันทึกครับ บันทึก ครับ เพียงเท่านี้นะครับ ก็จะทำให้รูปภาพเราเนี่ยบันทึกไว้ใน เครื่องโทรศัพท์ของเราแล้ว เราสามารถที่จะนำรูปภาพนี้ไปใช้ในการประชาสัมพันธ์ หรือว่า นำไปใช้ใน การโปรโมทสินค้าของเราได้นะครับ นี่ครับ แอปพลิเคชันต่อมานะครับ ก็จะเป็นแอปพลิเคชันที่ใช้แปลงรูปถ่ายธรรมดาให้เป็นวิดีโอ ให้เป็นที่น่าสนใจ นะครับ แอปนี้มีชื่อว่าแอป Moshow เดี๋ยวเราลองดาวน์โหลด แล้วก็ ลองใช้กันดูว่ามันมีวิธีการใช้อย่างไร แล้วก็น่าสนใจอย่างไร ทดลองดาวน์โหลดเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็มาที่หน้าจอโทรศัพท์ของเรานะครับ ไปที่ไอคอน Play Store นะครับ คลิกเข้าไปครับ เพื่อดาวน์โหลดแอป นะครับ ที่แถบด้านบนนะครับ ตรงช่องค้นหาแอปและเกมนะครับ ให้คลิกเข้าไป แล้วพิมพ์คำว่า Moshow นะครับ มี M O S H O W นะครับ Moshow แล้วกดค้นหาด้านล่างครับ ก็จะขึ้นโมโชให้เรานะครับ ในกรณีของผมดาวน์โหลดแล้วจะขึ้นคำว่าเปิดนะครับ ในกรณีของท่านที่ยังไม่ได้ดาวน์โหลดก็ให้ติดตั้งหรือว่าดาวน์โหลดนะครับ หน้าตาเมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับแอป Mocho ก็จะมาปรากฏขึ้นที่หน้าจอ ก็จะเป็นรูปสีๆและมีตัว M อยู่ตรงกลางนะครับ วิธีการใช้ให้เราคลิกเข้าไปครับ คลิกเข้าไปที่แอปพลิเคชัน Mocho ก็จะปรากฏขึ้นหน้าจอแบบนี้นะครับ ด้านล่างนะครับก็จะมีเครื่องหมายบวกเพื่อให้เราเลือกรูปที่เราต้องการที่จะทำเป็นวิดีโอนะครับ สมมุติว่าผมมีรูปอยู่ในเครื่องนะครับ เดี๋ยวผมจะทดลอง เลือกรูปมาใช้ นะครับ สมมุติผมเลือก รูปนี้นะครับ รูปนี้ และรูปนี้3รูปนะครับ มุมเครื่องด้านบนนะครับ จะมีคำว่าเพิ่มนะครับ ให้ผมให้คลิกเข้าไปนะครับ เพิ่ม เพื่อที่จะ ให้เครื่องเนี่ยประมวลผลให้เป็นวิดีโอโดยอัตโนมัตินะครับ เราสามารถที่จะเขียนตัวหนังสือไปได้นะครับ ให้ใส่เพลงไปได้นะครับ ก็จะมีรูปแบบหลากหลายที่เขาให้ กำหนดให้เป็นอัตโนมัติมานะครับ เราสามารถเลือก รูปแบบใดก็ได้ที่เราคิดว่า น่าสนใจแล้วก็ ดีที่สุดนะครับ สมมุติผมเลือกในลักษณะนี้นะครับ เลือกเรียบร้อยแล้ว ด้านบนนะครับ มุมขวาสุดก็จะมีคำว่าบันทึกให้เราบันทึกไปนะครับ เครื่องก็จะดำเนินการประมวลผลนะครับ แล้วก็ประมวล ภาพของเราเนี่ยให้เป็นวิดีโอ ในรูปแบบที่ น่าสนใจนะครับ บันทึก 100% เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ วิดีโอก็จะบันทึกไว้ในโทรศัพท์ของเราเรียบร้อย เราสามารถที่จะนำวิดีโอ ผลิตภัณฑ์ของเรานะครับ ไปวางไว้ใน แอปพลิเคชัน หรือว่าโซเชียลมีเดียเพื่อ ขายสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ ของเราให้ได้ แล้วก็ทำให้ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยดูน่าสนใจนะครับ เมื่อพูดถึงบรรจุภัณฑ์ของสินค้า และโลโก้ที่ติดที่สินค้า ก็มีความสำคัญนะครับ ดูจากภาพตัวอย่างนะครับ สินค้าที่มีบรรจุภัณฑ์ที่สวยงาม ก็เป็นสิ่งที่จะดึงดูดให้ ผู้ซื้อนะครับตัดสินใจได้ง่าย แล้วก็มีความ ประทับใจนะครับ นอกจากผลิตภัณฑ์สินค้า จะดีแล้ว บรรจุภัณฑ์ก็เป็นอีกองค์ประกอบหนึ่ง ซึ่งจะทำให้สินค้าของเราเนี่ยสามารถที่จะขายได้ ตราสินค้า ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งนะฮะที่ มีความสำคัญไม่แพ้กัน ตราสินค้า จะเป็นสิ่งที่บ่งบอกถึงความเป็นเอกลักษณ์ของเรานะครับและนอกจากนี้ยังมีเบอร์โทร มีที่อยู่ที่สามารถที่จะติดต่อหรือว่าซื้อซ้ำได้ ซึ่งเบอร์โทรหรือว่า ID Line Facebook YouTube อันนี้ล้วนแต่เป็นสิ่งที่เป็นองค์ประกอบทั้งสิ้นนะครับที่จะทำให้สินค้าของเราเนี่ยดูโดดเด่นแล้วก็น่าสนใจนะครับ ลองดูภาพนี้นะครับก็จะเป็นตัวอย่าง โลโก้นะครับ ผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับซึ่งก็จะมีลักษณะ ที่แตกต่างกันนะครับมีความโดดเด่นแล้วก็ไม่ซ้ำใคร ทำให้เป็น เอกลักษณ์นะครับของเราของสินค้านั้นๆนะครับเพื่อที่จะช่วยในการตัดสินใจซื้อของผู้บริโภคในการซื้อซ้ำนะครับจะสังเกตได้ว่าในแต่ละโลโก้เนี่ยก็จะมี เบอร์โทรติดต่อนะครับแล้วก็มี ID Line นะครับ แล้วก็มี อะไรต่างๆนะครับซึ่งสามารถที่จะสื่อสารให้กับ ลูกค้าได้สามารถที่จะติดต่อมาซื้อซ้ำของเราได้นะครับ พูดถึงผลิตภัณฑ์นะครับบรรจุภัณฑ์อันนี้ก็จะเป็นกล้วยตากธรรมดานะครับอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับเป็นกล้วยตากธรรมดาแต่เมื่อ มีการพัฒนาบรรจุภัณฑ์ใหม่นะครับ ใส่กล่องที่มีความสวยงาม นะครับมี ตราสินค้า นะครับก็จะทำให้สินค้าเนี่ย ดูดีขึ้นแล้วก็สามารถที่จะเพิ่มยอดนะครับการจำหน่ายขึ้นได้นะครับอันนี้คือกล้วยตากธรรมดานะครับเมื่อมาใส่บรรจุภัณฑ์เนี่ยก็จะดูแพงขึ้นนะครับแล้วก็สามารถที่จะ จำหน่ายได้มากขึ้นนะครับอันนี้คือเป็นตัวอย่าง หนึ่งนะครับซึ่งเราสามารถที่จะนำไปใช้ในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ในชุมชนของเราได้นะครับ ในช่วงนี้นะครับผมก็จะมี อีกแอปพลิเคชันหนึ่งนะครับที่จะให้ทุกท่านได้ลองทดลอง ดาวน์โหลดแล้วก็ทดลองใช้ ซึ่งแอปพลิเคชันนี้นะครับก็จะเป็นแอปที่ใช้ฟรีแล้วก็ เราสามารถจะออกแบบโลโก้ สินค้าของเรานะครับพร้อมทั้งใส่ข้อมูลเบอร์โทรติดต่ออะไรได้นะครับก็เราสามารถที่จะนำไปใช้ในการติดผลิตภัณฑ์ของเราได้นะครับในการจำหน่าย ทางเส้นทางออนไลน์นะครับ แอปนี้นะครับมีแอปเป็นแอปที่ชื่อว่า Logo Maker นะครับเดี๋ยวเรามาลองทดลองดาวน์โหลดกัน แล้วก็ มาดูถึงวิธีการใช้ว่า มันสามารถใช้งานได้อย่างไรนะครับ ลองไปดูครับ ครับขั้นตอนแรกนะครับ ก่อนที่เราจะดาวน์โหลด แอปพลิเคชัน Logo Maker นะครับ มาที่หน้าจอโทรศัพท์มือถือของเรานะครับ คลิกไปที่ Play Store นะครับ เมื่อคลิกมาที่ Play Store แล้วนะครับ ด้านบนนะครับ ตรงค้นหาแอปและเกมให้คลิกเข้าไปนะครับ และให้ search คำว่า Logo Maker พิมพ์ O ขอโทษครับ พิมพ์ L นะครับ พิมพ์ O G O M A K E R นะครับ Logo Maker ค้นหาครับ เมื่อค้นหาหน้าค้นหานะครับ ก็จะมีแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Logo Maker นะครับ ที่เป็นรูปดินสอแล้วก็ไม้บรรทัดตรงนี้นะครับ ให้คลิกเข้าไปเพื่อติดตั้งนะครับ ส่วนผมติดตั้งแล้วนะครับ ผมสามารถเปิดได้เลย ส่วนท่านที่ยังไม่ได้ติดตั้งนะครับ ให้กดติดตั้ง แล้วคอยสักครู่หนึ่งนะครับ เมื่อติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ แอปพลิเคชันก็จะมาอยู่ที่หน้าจอของเรานะครับ มีชื่อว่า Logo Maker นะครับ สัญลักษณ์เป็นรูปดินสอแล้วก็ไม้บรรทัดอย่างนี้นะครับ ให้เราคลิกเข้าไปใช้งานนะครับ วิธีใช้ก็คลิกเข้าไปนะครับ อันดับแรกคลิกเข้าไปก่อนนะครับ จะมาที่หน้าจอนี้นะครับ ด้านล่างนะครับ ก็จะมี 3 อย่างนะครับ มี 3 แถบสีเขียว สีม่วง สีชมพูนะครับ สีเขียวนะครับ หมายความว่าให้เรา สร้างสรรค์โลโก้ด้วยตัวเองนะครับ create ส่วนตรงกลางเนี่ยนะครับ ready made ก็คือ พร้อมที่จะ มี โลโก้ที่ สำเร็จรูปแล้วนะครับ ให้เราใส่ข้อความแล้วก็เบอร์โทรติดต่อได้เลยนะครับ ส่วนสีชมพูเนี่ยคือ MySave อันนี้เรายังไม่พูดถึงตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองมา ใช้ในโหมดของ Ready Made คือสีม่วงนี้นะครับ ก็จะมีโลโก้ที่เป็นสำเร็จรูปมาให้เรา เพิ่มข้อความนะครับ เมื่อคลิกเข้ามานะครับ ก็จะเจอ หน้าจอแบบนี้ เดี๋ยวคอยสักครู่นะครับ ขึ้นมาแล้วครับ ก็จะเป็นโลโก้ที่เป็น สำเร็จรูปนะครับ ให้เรา เลือกใช้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทดลองสัก1โลโก้แล้วกันนะครับ สมมุติว่าผม จะเอาโลโก้ตรงนี้นะครับ มาปรับเป็นของเรานะครับ ก็คลิกไปนะครับ เมื่อคลิกมาแล้วนะครับ เราสามารถที่จะเพิ่มข้อความ นะครับ เปลี่ยนแปลงข้อความได้นะครับ ให้คลิกมาที่ข้อความแล้วเกิดเอามือแตะลากไปได้เลยนะครับ แล้วก็สามารถเปลี่ยนข้อความได้ เมื่อแตะที่ข้อความแล้วนะครับ ให้มาที่คำว่า edit ครับ แล้วก็ใส่ข้อความที่เป็น ภาษาไทยได้เลยนะครับ อย่างสมมุติว่าผมจะใส่คำว่า หมวกสาน เมื่อพิมพ์เสร็จแล้วแอดเข้าไปนะครับ สามารถเปลี่ยนสี ของตัวหนังสือตรงนี้ได้นะครับ ซึ่งสีก็จะมีตรง color ตรงนี้นะครับ เลือกสีตามที่ต้องการในตรงนี้ผมลองสีแดงนะครับ เรียบร้อยครับ เราสามารถที่จะเพิ่มข้อความได้อีกนะครับ สมมุติว่าผมจะเพิ่มข้อความ ขึ้นไปนะครับ ด้านล่างมุมซ้ายนะครับ จะมีคำว่า text นะครับ text ก็คลิกไปนะครับ ก็สามารถเพิ่มข้อความได้ หมวกสาน บ้านไร่รถนะครับ ผมจะเพิ่มคำว่าบ้านไร่รถ แอดไปนะครับ มาแล้วครับ หมวกสานบ้านไร่รถนะครับ เราสามารถที่จะปรับขนาดของฟอนต์ของตัวหนังสือเนี่ยให้เล็กให้ใหญ่ได้เลยนะครับ แล้วก็ลากมาวางได้ครับ เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนสีนิดนึงนะครับ เป็นสีเขียวแล้วกันนะครับ ยังขาดอีกหนึ่งอย่างนะครับ เบอร์โทรติดต่อ เดี๋ยวสมมติผมจะใส่เบอร์โทรติดต่อไปนะครับ ไปที่มุมล่างด้านซ้ายนะครับ จะมีคำว่า text นะครับ ให้พิมพ์คำว่า text ไปนะครับ เพิ่มข้อความนะครับ ผมเพิ่มข้อความเป็นเบอร์โทรศัพท์ติดต่อนะครับ โทรสมมุตินะฮะ035เมื่อได้เบอร์โทรเสร็จเรียบร้อยกด add ไปเลยครับ ก็จะได้เบอร์โทรแล้วนะครับ เราสามารถลากมาวางได้เลยนะครับ เปลี่ยนสีได้ครับ เปลี่ยนสีดำนะครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราพอใจได้แค่นี้เราก็ ติ๊กถูกมุมบนด้านขวานะครับ จะขึ้นคำว่า save as ให้เราใช้คำว่า image ครับ save image เครื่องก็จะประมวลผลนะครับ เพียงเท่านี้ โลโก้ที่เราได้ออกแบบเนี่ยก็จะมาบันทึกไว้ที่เครื่องของเราแล้ว เราสามารถที่จะนำโลโก้ตรงนี้นะครับ ไปใช้ในการ ติดสินค้า หรือว่าผลิตภัณฑ์ที่เราจำหน่ายได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่เครื่องนะครับว่าเครื่องรูปภาพเนี่ยได้เซฟมาหรือยังนะครับ นี่ครับอันนี้ก็เป็นรูปภาพที่เราได้ ทำไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับ เป็นช่วงสุดท้ายแล้วนะครับก็ต้องขอขอบคุณที่ติดตามชมจนถึงเวลานี้นะครับ ผมก็หวังว่าในคลิปนี้นะครับก็คงจะมีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยสำหรับ ผู้ที่ชม สามารถที่จะนำความรู้จากการนำแอปต่างๆหรือว่าเทคนิคการ ถ่ายภาพผลิตภัณฑ์สินค้าต่างๆเนี่ยไปใช้ในการค้าขายออนไลน์ นะครับ สำหรับท่านใดที่ ตามไม่ทันหรือว่าเร็วไปนะครับท่านสามารถที่จะย้อนกลับไปดูได้นะครับสำหรับคลิปนี้ ผมคงต้องขอลาเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับ